ก็ได้มาสามงวด
ครับ
แล้วเนาะก็งวดที่สี่มันสิเป็นจั่งใดหั้นนะแต่ว่ามันเด็กน้อยบักกุมารทองมาบอกจั่งซี้เนาะ
ครับผม อืม
เด็กหัวจุกตัวเก่าบักเก่า
ครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี กันมื้อนี้ตามแนวทางให้กับปู่งิ้วดำพระอาจารย์กบปู่งิ้วดำหรือว่าโค้งสุดท้ายมาหาเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าครับพี่ผมอ่ากุมารทองเพิ่นมาให้แล้วอ่านะครับเนาะให้ศูนย์ห้าศูนย์เข้าตรงตรงๆของเพิ่นห้าศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เขาไปชมคลิปของอ่าอ่าอาจารย์กบปู่งิ้วดำนะครับมา เอฟ ซี ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะท่านมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาด้วยครับเด้อเดี๋ยวพอไว้ผลเอาน้ำไปถวายเพิ่นอาจารย์ก่อนครับ เอฟ ซี ครับผมกับ เอฟ ซี ใจบุญผู้ใจบุญทุกท่านเนาะครับได้ยินอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นอาจารย์เพิ่นว่าอยากหารูปเหมือนของกุมารทองมาถวายร่างเป็นของกุมารทองนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดมีโชคลาภเนาะครับเนาะแต่อย่าลืมครับผม เอฟ ซี ครับผม
ซื่อบ่ใคร อั่น มันบ่มีผู้เล่นอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อ๋อครับผม
เลยมีแต่เฮ็ดเอาเจ้าของจั่งซี้นะ
ครับโอ้อันนี้งวดที่ผ่านมาป่ะ
ว่าเพิ่นคือเฮ็ด
เอาครับ
บ่ได้เอามานำ
เอาสิ
<laughs>
มื้อวานนี้นอน
ครับ
นอนเล่นอยู่ อั่น เตียงนั่นล่ะ นอนเล่นอยู่โต๊ะเจ้าของนั่นล่ะ
อ่ามองอาจารย์อยู่เจ้
อืม มันเป็นเด็กน้อยบัก คือบักเก่านี่ แต่ว่าหันหลัง้ใส่มันว่าอยากกินข้าวว่าซั้น
โอ
ขอกินข้าวแหน่เด้อ ขอข้าวกินแหน่เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ ครับผม
โอ้
ก็เลยว่า เอ้า สิเอาอิ กินอิหยังล่ะ มันว่าอิหยังก็ได้ มันว่าจั่งซี้แหม
โอ้หิวข้าวขอกินข้าวแน่วันนี้
เออ มันก็เลยเว้า
อืม
มันบอกมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันคือซ้ำกันบุนี่เลข
อืม
เอาละอาจารย์นะ
หือ
งวดอ่าที่ผ่านมาอาจารย์ปู่งิ้วดำนี่มาให้หกตัวอาจารย์บอกแค่สามตัวท้ายก็คือห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
อ่า อาจารย์เล่าสู่ฟังเนาะ
อืม
อ่า เพื่อไปท้ายมองผู้ปู่งิ้วดำพี่น้องแต่ว่าบาดนี้สองขึ้นมาหาฮอดกุฏิมันบ่อาจารย์
อืม
แต่ว่าเป็นกุมารทอง อ่า มากระซิบบอกศูนย์ห้าศูนย์
อืม
อ่า แล้วก็หนี้ก็หายตอมเลยแม่นบ่อาจารย์
แม่น
โอ้เลขออกห้าศูนย์ออกล่างตรงๆพร้อม
อัน เออ ขึ้นมาบอกฮอดกุฏิบอกบอกแล้วก็เลยแล่นไปเล่นเล่นบ่ครับ
อ่ะ
แล่นไปเล่นเลยหายไปเลย
หายไปประมาณได้บาทเลย
แล้วก็มามื้อวานนี้
มาหลังเลขออก
มื้อวานนี่มาตอนกลางวันเดะ
โอ้
ครับ
เว้นเลย
ตอนกลางวันมาช่วงประมาณบ่ายบ่ายกว่าๆนี่ล่ะ
ครับผม
ว่าข้อย อั่น นั่งเล่นนั่งไปนั่งมาข้อยก็เสือบหลับ อั่น เอานอนค้ำแขน อั่น ลงอะนะ
เออบ่ได้บ่บ่ตั้งใจว่าจะนอนโดยตรง
แม่น บ่ตั้งใจว่าจะนอนดอกแต่มันหั้งหลับนะ
อ่าอ่า ครับผม
มันเลยมาบอก มันเลยมาขอกินนั่นกินนี่นำมันล่ะ
อยาก
เออ
แล้วมันก็เลยว่า
กินข้าวกินน้ำ
มันก็เลยว่า อั่น อั่นสิให้เด้อมันว่าจั่งซี้นะมันบอกแล้ว
โอ้
ครับ
แต่ว่าข้อยว่าเลขมันคือมาซ้ำตัวเก่าซั้นดอก
อืม
เอามาบอกงวดใหม่กะมันก็บ่แน่เนาะอาจารย์
อืม
มันซ้ำตัวเก่ามันศูนย์เจ็ดบาดนี้
โอ
มันก็ว่าศูนย์เจ็ด
้
ว้าแล้วตัวที่ผ่านมาห้าสิบเจ็ดน่ะ
นั่นแหละมันว่าตัวนั้นแหละมันว่าศูนย์เจ็ดมันว่าตัวเดียวตัว
ครับ
เอ้าเลขศูนย์เจ็ดนี่เคยบอกแล้วนะมันสิออกหวาเท่านั้นมันก็เลยบ่ปากมีแต่หัวเราะมันก็แล่นไปเลย
ครับ
เออมันเพื่อนว่าหันก็ให้อยู่นะเตี้ย
อืมบางบ่บางหั้นมันว่าศูนย์ห้าศูนย์แล้วมันว่า
อ่าศูนย์ห้าศูนย์
อืมว่าตัวนี้มันว่าศูนย์เจ็ดเอ้า
ครับผม
คือสิศูนย์เจ็ดเลขตัวนี้อั่นเคยอั่นบอกเพิ่นแล้วเดะเลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
มันก็บ่ปากแต่ว่ามันหัวเราะมันแล่นไปเลยมันแล่นออกไปทางหน้าอั่นหม้องข้อยนอนเล่นอยู่หั้นล่ะ
ครับ อืม มันเป็นไปได้เบิดแล้วครับ
ก็
เพราะว่าตัวนี้มันบ่ทันได้ออกเดะ
เนาะ
เฮ็ด
อืม ศูนย์เจ็ดนี่บ่ทันได้ออก
กุมารทองได้พี่น้อง
คือสิคือสิมีแต่ศูนย์แท้ซั้นดอกสองงวดแล้วซั้นดอก
สองงวดสามงวดแล้วเตี้ยเอ้าแต่หาหนึ่งมันก็ยังออกบางงวดเดียวนี่อาจารย์
<chuckles> อืม
แม่นบ่
อ่าแต่ว่าศูนย์เก้าก็ออกไปแล้วเนาะแต่ว่าเจ็ดศูนย์ยังไม่ออกนะ
เออ อืม
อ่าเออเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่
อืม ว่างหั้น
เป็นตาอันนั้นบ่เพราะว่ามันก็ก็ได้มาสามงวด
ครับ
เนาะก็งวดที่สี่มันสิเป็นจั่งใดหั้นนะแต่ว่ามันเด็กน้อยบักกุมารทองมาบอกจั่งซี้เนาะ
ครับผม อืม
เด็กหัวจุกตัวเก่าบักเก่า
ครับ โอ้ เด็กน้อยหัวจุกผู้เก่า
แม่น
ขึ้น ขึ้นไปบอกทางหน้ากุฏิเลยบ่ครับ
บ่ข้อยนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ อั่นหม้องซุ้มน้อยเนี่ย
อ่า
โอ้
หม้องข้อยนั่งเล่นอยู่หั้นล่ะนอนอยู่หั้นบ่ได้นอนดอกนั่งเสือบหลับมัน
อืม นั่งไปนั่งมาแล้วเผลอหลับติ แสดงว่าเพิ่นมากล่อมเดะเนาะ
อืม สินะ
เพิ่นมากล่อมให้เราหลับ เพิ่นอยาก เพิ่นอยากบอกเรา
แล่นมาทางหลังส่องเอามือ อั่น จับเตียงข้อยส่องหัวมาทางหน้า
โอ้เห็น
อืม
มาหาข้อยเห็นอยู่จั่งซั้นล่ะ
คักกันนะบ่อาจารย์
อืม
ขนข้อยลุกยาบยาบ
โอ้
อืม
มันมาโอ๊ยคือเฮ็ดจั่งซี้วะซั้นดอกคิดในใจ
เบิ่งหน้าพร้อมเลย
ส่องเบิ่งเลยขอกินข้าวอั่น
โอ้มาขอกินข้าวพร้อม
อืม
อืมบัดนี้อาจารย์คันของพร้อมนี่สิให้ได้ทุกมื้อบ่ครับ ของที่เราสินำมา
ของกินนี่
ของกินนี่
แม่นอยู่ แต่ว่าข้อยทันได้ให้มันอยู่
ว่าไหนให้
บ่ ข้อยว่า คิดว่าเจ้าอาวาสกลับมาข้อยจั่งสิให้จั่งซี้นะ
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่
ครับผม อืม
สิให้เจ้าอาวาสเพิ่นพาไปซื้อแนวกินมาให้มันจั่งซี้นะ
ครับผมอืมก็บ่คันคันคันว่าอั่นที่นั่นพพวกผมซื้อมาก็ได้ครับ
มันสิบ่ยากซุมเจ้า
บ่บ่ครับผมพวกผมสิเอ่อซื้อมาเองเลยครับสิได้อยากได้หยังแหน่มีน้ำแดง
อ่า
ผลไม้เก้าอย่างบ่ครับหรือจั่งใดของ
กุมารทองซุมนี้บ่กินเดะผลไม้
บ่กินผลไม้บ่
ที่
บ่กินของดิบเดะ
หือ
ที่ที่วางสั่งอาจารย์
อืม เรื่อย
คิดว่าอาจารย์คิดว่าบ่
ๆ คิดว่าคือจั่งมันกินของดิบ กินคือจั่งพวกเนื้อพวกหยังจั่งซี้นะ
โอ้กินซอยจุจังซี่บ่
นั่นล่ะ แม่น แต่ว่าซุมข้อยเลยบ่อยากให้ซุมเจ้าไปซื้อ ซุมข้อยเลยสิไปซื้อเอง มันสิบ่คือกุมารทองอิหยังคือสิกินจั่งซั้นเขาสิว่าจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าตัวนี้คือจั่งมันอยากกินของจั่งซั้นนะ ข้อยก็เลย
อืม
คือว่าคือเพิ่นแวบๆเข้ามานี่
แม่น
เพิ่นเพิ่นว่าเว้าซื่อเพิ่นเพิ่นบอกไว้อยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
ห่วย
เพราะว่ามันเป็นคล้ายคล้ายคือจั่งมันเป็นคือจั่ง อั่น ผียักษ์นี่นะ
นะแปลง
กุมารทอง
แปลงกายมา
อ๋อกุมารทองยักษ์
โอ้กินบ่กินน้ำแดงบ่กิน
กินอยู่ น้ำแดงกินอยู่ แต่ว่าซุมมัน อั่น
เอ่อผลไม้
ตัวอาหารเนี่ยมันสิกินจั่งซั้น
อ๋อ
ลักษณะมันว่ามันสิกินจั่งซั้น
อ๋อ
โอ้คือเขาต้องการแบบนั้น
แม่น
อุ้ยบ่มีปัญหาอาจารย์
เนาะ
ครับบ่มีปัญหาดอก
บ่ยากดอก
อืมเดี๋ยวพวกผมซื้อมาเอง
ให้โชค ให้โชคปานนั้นเนาะ
ขอให้บอกว่ามื้อใดเท่านั้นน่ะพวกผมสิเตรียมมาเลย
อืม
ซุมข้อยว่าสิ ข้อยว่าสิไปซื้อมามื้อแลงนี้
มื้อแลงมันก็ทัน
บ่ พวกเจ้าบ่เป็นหยังดอก
เออ
แต่ซุมข้อยเฮ็ดเองดอก อันนี้บ่เป็นหยังดอก
อืม
เพราะมันบ่ได้ บ่ได้เกี่ยวกับซุมไทเจ้าปานใดนะ
ครับอืม
ซุมข้อยจัดการได้อยู่เรื่องจั่งซี้นะ
เอาๆ
สิเฮ็ดกับเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่
ว่าซั่นเราก็เอาปัจจัยให้เพิ่นอาจารย์เนาะ
อ่า
ให้เพิ่นไปจัดการเอาเพราะว่า
จั่งใดก็
อืม
อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพื่อได้โชคได้หมานใหญ่นำกันเพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะนั่นเอง
ครับ อืม ครับ
เนาะ
อืม
มันก็ซ้ำคิดเนาะ
แม่น
อ่ามันก็ซ้ำคิดอยู่
อืม
ว่าเพิ่นจะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สื่อได้เนาะ
แม่นๆเออเราเราบ่รู้เราก็ต้องท่าเพิ่นเฮ็ดอย่างเดียวอืม
เฮาเฮาบ่รู้เนาะจังซี่เนาะเพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่วัดเพิ่นจะรู้ดี
ครับ อืม
อ่าแต่ว่าเพิ่นเจ็ด
แม่น
ก็บ่ปากหยังก็ยิ้มซื่อๆ
มันเว้าจั่งซั้น มันเว้าส่ำนั้น ศูนย์เจ็ด มันว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ คือศูนย์ห้าศูนย์ก็ตัวเดียวเท่านั้น
แม่น อันนี้มันบอกตัวเดียว ศูนย์เจ็ดว่าซั้น
ครับอืม
โอ
แล้วมั้นก็แล่นออกมา ออกมา แล่นหนีไปเลย ไปเล่นหัวล้อแล่นออกไปเลย
หัวเราะพร้อม
แม่น
ว้าย <chuckles>
บ่แต่กี้มันบอกศูนย์ห้าศูนย์มันก็หัวเราะ
โอ
หัว้เราะแล้วมันก็แล่นเล่นจั่งซี้นะเอ้าคือบอกตัวเก่าเลย
ตามมา
<laughs> มันก็แล่นไปเลยจั่งซี้นะ
ครับผม
คือเด็กน้อยเห็นไหมเด็กน้อยเนาะก็เด็กน้อยว่าซั้น
ก็เด็กน้อยเนาะกุมารทองเนาะ
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใดติอาจารย์
<laughs> แม่นก็จักสิว่าจั่งใด
อือ ๆ ๆ
โอ้
ตัวเดียวเลย
อืม
แสดงว่าเพิ่นนั่นเติบเด้ขั้นขั้นกินพวกเนื้อพวกนั้นนี่
เพิ่นสิให้โชคเราบ่ล่ะอาจารย์ให้เพิ่นกิน
ก็
เออ เพิ่นว่าจั่งใด
มันสิมาอีกอยู่ล่ะมั้งคิดว่าเพราะว่าคันมันมาเล่นสองเทื่อสามเทื่อปานนี้
ครับ
เนาะ คันมาหาดู๋ปานนี้ติ
อืม
แม่น
กุมารทองมาบอกไว้แล้วครับพี่ครับผม
มันมีสองอย่างคือซุมข้อยที่สิเฮ็ดคือ
อืม
ครับ
ว่าหนึ่งไปหารูปมันมาหรือบ่ก็สิปั้นเอาจั่งซี้นะเพราะว่าสิให้ช่างปั้นให้จั่งซี้นะคุยกันอยู่กับเจ้าอาวาสเพิ่นเมื่อคืนนี้
ครับ อืม ครับ มาเลยครับผม